โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ขยับเลยสัส
มึงอย่าร้องมึงอย่าร้อง มาดิมาดิ
เอ้ พักก่อนพักก่อนพักก่อนพัก
อุ้ยเชี่ยเซิร์ชอันนี้ที่ผายแล้วว่ะ
แดงเลย
เซิร์ชโดนว่ะลง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ระวังระวังชนคนเลยคน ไม่ต้องสนใจพวกกูไม่ต้องสนใจพวกกูไม่ต้องสนใจพวกกูให้มันตามมาเซิร์ชวิ่ง
ไปลุงคุกอยู่ไม่ไกล คุกอยู่ไม่ไกล
ลงคันนั้นขึ้นได้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูล่อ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 ไปไปไป
เดี๋ยว
ลิงยิงลิงยิง
เป็นตัวตายตัวแทนแล้วแหละให้เพื่อนเล่น
เดี๋ยวลงเองเดี๋ยวลง ตีเลยตีเลย
ลุงล่วงลุงล่วง
ตายยังตายยังตายยังอุ้มเลย
ไม่ตายเหี้ย
ทีละคนทีละคนทีละคนใจเย็น
ออกทีละคนเลย
จะอยู่นิ่ง
ทีละคนทีละคนทีละคนใจเย็นทีละคน
อย่าหิวอย่าหิวทีละคน
เขามีปืนยิงอยู่นะระวัง บนรถซินโตโน่สีดำ
เล่นไปเล่นไปเดี๋ยว
ปล่อยไม้เล่นปล่อยไม้เล่นปล่อยไม้เล่น
ลุงโดน
เอาแล้วมึงจะเข้าทำไมเฮ้ย บูนไม่เป็นก็ออกบูนไม่เป็นก็ออก
บ้าทับอ่ะ ตาย
ไม่เห็นนะ
ก้อนหินเนี่ยลุง
ลุงปล่อยพี่บ๊อบเลย
โอ้โหดีนะกูกดหัวลงไอ้เหี้ย
ปล่อยคนเดียวเลย
เขากดอะไรเราวะ รออะไรแต่กูฉลาด
ขึ้นเลยไม่ต้องไปวิ่งวนขึ้นเลย ใครบูนไม่เป็นนะใครบูนไม่เป็นไม่ต้องเล่น
ขอลงอ่ะพี่ ไปดักหน้า
ยังไง ไปยิง ไปไปไป
สวยตายแล้วน่ะไม่ผมล้มโดนยิง
ไป
เลย
หน้าคุกไอ้เหี้ย
พี่บางจะบอกเลยมันหน้าคุกพี่
อะไรถุงหอม
หลุดบ้างปะวะมันมีตัวหลุดบ้าง
ไม่ได้หน้าคุก
ไปอุ้มไปอุ้ม
หน้าคุก
มีตัวหลุดบ้างไหมอ่ะ
อุ้มไม่ได้อะอุ้มไม่ได้
ไปปะ
มีตัวหลุดไหมมีตัวหลุดไหม
ขึ้นมาก็ขึ้นมา
เพื่อนได้ตัวหลุดไหม
มีคนเอาศพไปแล้วใช่ปะ ฮัลโหลเพื่อน
ตะกี้น่าจะตีขี้นะตะกี้ผมคิดว่าหวยขี้หวยบ๊อบได้นะไอ้สัส
อุ้มดิอุ้มดิอุ้มดิ บินลงไปอุ้มดิ
เอ๋รู้เนี่ย อ้าวกูไม่ติดวะ ว่าเราไม่ได้คนหอหรือเปล่า
เอ้ยอย่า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  อย่าชนครับอย่าชนพวกเดียวกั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 นใครห่อใครโดนออกก็ไม่รู้
ฮัลโหลครับขอพูดได้ไหมอ่ะ ฮัลโหล
ไม่ได้แล้ววิน
เอ้ยพี่ชาย ผมไปช่วยเพื่อนกันนะรอ
เพื่อนโดนเพื่อนโดนห่อแต่อุ้มไม่ได้ครับ เพื่อนโดนห่ออยู่ข้างหลังเนี่ยอุ้มไม่ได้
อุ้มไม่ได้เดี๋ยวรอตำรวจเดี๋ยวมาช่วยครับมันทำอะไรไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้ แปลว่าโอ้โหแปลว่าคนนี้โชคดีฮะจุดอุ้มไม่ได้ระวังระวัง ตัวโง่เหี้ย
มันใช้ปืนอารมณ์ยิงก็กลัว
อย่าแม่งเลย
สบาย easy easy กดแล้วกดเคสแล้ว เฮ้ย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 เอาจริงเหรอไอ้เหี้ย เฮ้ย เหี้ย ศพมันใหญ่ด้วยเด็กประเด็นอะ เอามันตายหนึ่งไอ้เหี้ยมันตายหนึ่งชุบเพื่อนนะชุบเพื่อนหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยเสียยาไปเด็กสัตว์
ศพใครอ่ะ ศพใครอ่ะ
My Hero จ่าแรป
มันอุ้มไม่ได้หรอกเนี่ย
อ๋อไม่ใช่เขตอุ้ม
อ๋อห่อศพขึ้นมา
มันอุ้มไม่ได้ชุบไปเลย
ชุบไปเลยเขาตีต่อ
ก็เอาไปเลยไงเอาไปโรงพยาบาลเลย ไปโรงพยาบาลก่อน อุ้มไม่ได้อย่างเงี้ย
เองไปเดี๋ยวพี่ไปส่ง
มันอุ้มได้แค่หมอใช่ไหม
ใช่หมอมันใช้พลังอุ้มได้
ไปเลย
ขึ้นมาเองเอาไปส่งโรงพยาบาล
ไป
เองเอารถเองอ่ะไป
กับโรงพยาบาลนะโอเค
ใช่
ดึงไว้อ่ะเอาให้ตำรวจมา
แต่คนเดียวพอ เฮียแจ็คคนเดียวไอสัตว์มาดิ เฮียแจ็คคนเดียวมาดิเฮียไอเฮียเฮียมาดิ เฮียแจ็คคนเดียวพอไอสัตว์
มาหาผมไหมอ่ะ
ไอ้ปะเซโน่สีฟ้าปะมันห่อศพนะคันนั้นนะคันหลังอ่ะ
นะ
มันห่อศพไปแล้ว เซโน่สีฟ้าเห็นปะหน้าปะเห็นปะเออเนี่ยนะมันห่อ มันหนีละมันหนีละ ถ้ามันลง
เอาศพมาแย่งศพมาเฉยแย่งศพมา
เอาเราทำไมอ่ะ เอาเราทำไมอ่ะ ตาเราแล้ว
แบงขับบ้างดิซ่อมรถก่อน ไปเรียกอะไร
มาขึ้นขันขาว
โอ้โหเฮีย timing โคตรเฮียไอสัตว์ timing เฮียจริง เหลือเชื่อว่ะ timing แม่งโคตรเชี่ย โอ้โห เหลือเชื่อว่ะว่าแล้วมันต้องมาไอ้เหี้ยแล้วแบบ
ปาลงมาทีอ่ะแม่ง
ไอ้เหี้ย timing เหี้ยจัดไอ้สัตว์เหี้ยจริงโชว์หน่อยแวนซ้าย เดี๋ยวกูยิงให้เพราะว่าเดี๋ยวกูยิงง่ายกว่าเว้ย ไม่พลาดแน่นอนถ้ากูได้นั่ง ชัวร์แวน ตามพอไปอยู่ขวา นั่นแหละลงไปล่างล่างนี้เลยล่างนี้เลยแวน ถนนนะถนนหลักแล้ว กูเหลี่ยวโคตรแรง ถนนหลักเลยต้องลงล่าง ไปตรงยาวไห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 ว กูไม่พลาด
อย่าทำวิ่งสัส
เชื่อ timing แม่งเคี้ยมากอ่ะไอสัตว์ ไม่ใช่ทางนี้
เห็นแล้ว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 ฟ้าใกล้ๆเลย เข้าเลเวลอีกเรียบร้อยลูปเดิม ภาพจำยังชัดเจน
เหมือนรถเราจะพังอ่ะ
ถูก เฮ้ย
ใช่เหรอ
ภูสวรรค์อ่ะปารู้จักปะ
ใช่ใช่ใช่แวน
ไป
ไปไหนล่ะเฮีย
มาช่วยใกล้ๆเนี่ย
จอดไง จอด
มึงจอดไง
บอกให้มึงจอดไง
จอดแล้วจอดแล้วพังแล้วพังแล้วพังแล้ว
แวนกูลงไอ้เฮียแวนแวนแวน
เอาเต็มมาเลย เอาเลยพี่ เอาเลยพี่
อุ้มสวนต่ออุ้มสวนต่อนะอุ้มสวนต่อนะอุ้มสวนต่อ
ไอโลวิ่งไปโล
อุ้มสวนไปเดี๋ยวกูลากดึงศพก่อน
สัตว์เหยียบกระทืบหัวมันดิเหี้ย
แล้วถ่ายรูปก่อนไม่ต้องถ่ายรูปถ่ายรูปไปสองโซนสองคนสองคนสองคน
เอาลุงเอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันโง่มันโง่ไอ้ควาย
สองศพครับตำรวจสองคนสองคนอุ้มคู่
คามือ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 
โอ้คามือด้วย ระวังเลอะเด้
เอาศพบอกให้หน่อย
ไปเคสอื่นต่อไปเคสอื่นต่อไปเคสอื่นต่อ
หมอดึงหมอดึงหมอดึง
แวนเก็บอาวุธแวน
มา
เก็บอาวุธด้วยครับ ครับ
นี่ปล่อย
ได้ไหมอ่ะดึง
ปล่อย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  รู้แล้วรู้แล้วทำไง
ตลอดเล็กหน่อยครับในเลเบลครับตลอดเล็กหน่อยครับ
ตำรวจไปซ่อม
ครับผมครับผม
หมอจบเลยหมอ
หน่อยหน่อย
ตำรวจไปซ่อมประตูคุกด้วยนะครับ
เอาเขาไปเลย
มาชิวเลยอ่ะ
อะไรนะ
แดกออกจากโซนเนี้ยแล้วค่อยไปอุ้มค่อยไป
ตัวสามตัวท้ายแล้ว
แวนซ่อมต่อครับแวนกูซ่อมรถก่อน
ไปลูก
อร่อย
เด็กไม่ติดแป๊บนึง
ซ่อมรถก่อน
ก่อนเลยก่อนเด็กไม่
พี่กล่องใช่ไหม
ใช้ระบบล็อกดิ
ตามึงเทพจริงๆว่ะไอ้เหี้ยกูบอกเลย
ผมได้ยิน เสียงรถ
ใช่เหรอเหี้ยจริงจัดเลยสัตว์นะ
ใช่ใช่
ให้คนอื่นเอาไปได้ไหมเราต้องไปเคสต่อไป
ไปด้วยพี่แป๊บนึงเมื่อก่อน
ให้มึงเช็คดู When I come through J to the K โดนกู slay within one เชื่อว่ามึง sorry I can do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องยังมองดู be me get out.